สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำเมืองร้าง เพราะมีน้องๆขอกันมาบอกว่า พี่ปอคะทำเมืองร้างหน่อย โอเค เดี๋ยวพี่ปอจะทำให้ดูนะคะ ก่อนจะทำก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอก่อนนะคะ มา เห็นไหม ตอนนี้ยังมีคนอยู่ที่เมือง เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้เมนูนะ กดลงไปนะจ๊ะ อ่ะ กดตามที่พี่ปอวงไว้เลย และเราก็จะมาถึงตรงนี้ กดทุกอย่างให้มันเป็นออฟ อ่า ทั้ง เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย ครูทุกอย่างอ่ะ มันจะหายไปหมดเลย ทั้งยากูซ่า ทั้งตำรวจ ทั้งรถ คือทุกอย่างมันหายไปหมดเลย ในเมืองนี้ก็จะมีแต่เราคนเดียวเท่านั้น เย่ ง่ายใช่ไหม ลองเอาไปเล่นกันดูนะคะ สำหรับใครที่อยากจะให้ไม่มีรถ ไม่มียากุซ่า ไม่มีครู ไม่มีนักเรียน อืม ตามไปดูกันเลยจ้ะ เห็นปะ คนขายของก็หายไปแล้วเห็นไหม นี่ ไม่มีร้านเค้กก็ไม่มีคนขายเห็นไหม เออ ไปดูที่โรงเรียนดีกว่า นักเรียนก็ไม่มี เห็นไหม คุณครูหายไปหมดเลย โอเค คลิปนี้ก็ง่ายที่สุดในสามโลกนะจ๊ะ ลองทำกันดูนะจ๊ะทุกคน นี่อ่ะ ใครอยากให้พี่ปอสอนอะไร ก็พิมพ์ใต้คลิปได้เลย เฮ้ย ภาพมันจะดูเบลอๆ มันเป็นอะไรเนี่ย ภาพไม่สวย ภาพไม่ลื่น อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์ของพี่ปอก็ได้นะคะ เพราะเครื่องนี้พี่ปอใช้ vivo มันคือจะเก่ามากอะ vivo ห้า หรือเปล่า ไม่ห้าก็เจ็ด ไม่เจ็ดก็ สิบหรือสิบเอ็ด แต่คือเก่ามากอะซื้อมาโอ้โห นานสุดๆอะหลายปีมาก สี่ปีได้ไหมเครื่องเนี้ย เออ นานมากมันก็เลยภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน สำหรับบางคนที่เล่นแล้วแบบโอ้โหลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนั่นสงสัยจะเป็นรุ่นใหม่ที่เขาออกมาแบบให้ภาพมันดีการสัมผัสจอที่แบบดีมาก เออ นั่นแหละนะ อืม เครื่องนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs> โอเค นี่ พี่ปอก็เหงาเหงาคือแบบ มันไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีคนอยู่ในเมืองเราจะเล่นกับอะไร เออ เล่นกับแตงโมดีกว่าเหงาเหงาไป อ่า เดี๋ยวครั้งหน้ามาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ผีแตงโมกันดีกว่าไหมใครอยากใครอยากดูผีแตงโมอะไรเงี้ย เฮ้ย แตงโมจะเป็นผีหรือไม่ก็ เออเล่นลักซ่อนอะไรเงี้ย แบบซ่อนหากับแตงโมดูดิว่าแตงโมมันจะฉลาดมันจะหาเราเจอหรือเปล่า เออ เดี๋ยวพี่ปอกดแตงโมมาก่อนนะ อ่ะ กดแตงโมกดไปแล้ว ตะกี้หาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ลืม คนเรามันต้องมีลืมกันได้นะจ๊ะ อ่า มาแล้ว มันจะรู้แตงโมอันนี้ฉลาดมาก มันจะรู้ว่าเราอ่ะคือศัตรูของมัน มันก็จะทับเราให้ตาย คือเหมือนมันจะฆ่าเราให้ตายเนอะนี่ประมาณนี้นะ เออ พี่ปอก็เอามาแค่ลูกเดียว เพราะว่าพี่ปอจะทดสอบความสามารถของมันว่ามันสามารถที่จะแบบหาพี่ปอเจอหรือเปล่า เฮ้ย ถ้ามีอะไรกีดขวางมันหาไม่เจอเว้ย มันเหมือนกับแบบแอบโง่นิดๆอะ <laughs> ชมชมว่ามันโง่ คือมันแอบโง่นิดๆอะเออ เฮ้ย มันหาเราไม่เจอเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้ามันก็จะวนเวียน แต่พี่ปอว่าเขาอาจจะเซตจุดไว้แล้วว่า ถ้าเห็นเราเมื่อไหร่คือต้องโจมตีหรือทำร้ายเราอะอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูดิ แน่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 มันแอบ มันแอบ <laughs> โคตรน่ารักอะลองเล่นดูนะ คือแบบ เออ มันก็น่ารักดีอะดูดิ พี่ปอวันนี้สอนคลิปทำอะไร สอนคลิปปิด อ่า ในเมืองไม่ใช่เหรอ อยู่ดีมาเล่นนี้ได้ไง เออ ก็แบบเพลินๆไปอะ พอ พอพี่ปอได้คุยอะ พี่ปอก็จะแบบบานปลายไง งั้นนอกจากสอนแล้วก็ยังจะแบบทำนู่นทำนี่อะ จริงๆ คลิปแค่สามนาทีดูให้จบกันด้วยนะ <laughs> มีความสุขกับการคุยไง เป็นคนชอบคุยไง โอเค ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ไม่ได้กินฉันหรอก ไอ้เจ้าแตงโม